กดแล้วกดแล้วน้องบอกกดแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่นมิตซู by เจอีฟนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูพูดคนเดียว <laughs> มาเร็วๆมาเร็วๆอีฟนะคะเพิ่งจะไปส่งรถนะคะ กลับมาจากอะไรนะเมื่อกี้ นครปฐมอย่าคิดนานเลย
นี่คืออ้อมอ้อมใหญ่
ใช่อะใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้พีบด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พีบด้วยนะคะ ใครมีอะไรอยากจะคุยนะคะ ก็โทรหา <laughs> ไม่ใช่ ใครมีอะไรอยากจะถามก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะตอบให้นะคะดูหน้าตัวเองก็ดูหน้าเด็กเนาะตอนนี้ดูแบบดูไลฟ์ดูหน้าเด็กเนาะโอ้เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับว่าไปทำอะไรมา จริงๆไม่ทำอะไรนะตื่นมาสวยเลยใช่ไหม
กินน้ำเยอะ
ดาราภาคใต้ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูล้ออีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่มาใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าจะมาแค่ชุดเดียวหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆคือ พี่นาทีได้ไป ตบมือค่ะพี่นาทีได้ไป นี่นะคะกองหนุนมาแล้ว มาค่ะมาค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้พิมหน่อยนะ เดี๋ยวพิมจะพาไปดูรถนะคะ หายดีแล้วหรือครับ หายดีแล้วค่ะเอ้ยแต่จริงๆยังไม่ได้หายแบบยังไม่ได้หายซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าคือมันก็ยังแบบลงน้ำหนักค้างนานๆไม่ได้นะคะ แต่ว่า คอมเมนต์แล้วก็ inbox แตกมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เป็นห่วงวายย่อค่ะ <laughs> วายย่อนี่คือแบบว่าสูงสุดในการไหว้นะ ประมาณนี้ ดีครับ หวัดดีพี่ไพวันนะคะหวัดดีพี่ไพวันค่ะหวัดดีพี่ธเนศนะคะหวัดดีน้องไททันนะคะ พี่เต้าเตะมรกตนะคะ สุธิประภานะคะ มีเพจร้านเครื่องเสียงไหมคะ ไม่มีเพจค่ะ ก็ติดต่อทางทีมงานพีบได้เลยนะคะ ทางเพจพีบได้เลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราเป็น partner กันนะคะกับทางพี่ยอดเดี๋ยวไวๆนี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะนะบอกก่อนว่าอาจจะมีจัดงานรวม meeting FC ของพี่อีฟนะคะ สามารถเอารถเข้าที่งานได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าพี่อีฟแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าอย่างไรนะคะ รายละเอียดนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพาไปดูรถกันก่อนไปเริ่มเลยนะคะมา เริ่มจากคันนี้ค่ะลูกค้านี่ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อนนะคะ คันนี้เป็นสีดำนะคะ ซึ่งปกติแล้วสีดำเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นในชุด S Sport สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีชุด S Sport 1นะคะที่แต่งนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เริ่มจากด้านหน้าเลยลูกค้ากระจังหน้าดำแดงค่ะเหมือนเดิมนะคะ กระจังหน้าดำแดงเราใส่ครอบให้ แต่เดี๋ยว MY 20MY เท่าไหร่นะ23 มาใหม่ๆเนี่ยรถจะเป็นกระจังหน้าดำหมดเลยนะคะ ถัดมาค่ะคิ้วนะคะตัว C นะคะ หรือว่าคิ้วกันชนนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะแบบนี้ ถัดมาด้านล่างค่ะสเกิร์ตหน้าค่ะเห็นไหม สวยๆพร้อมโลโก้เลย จริงๆอ่ะเคยมีคนถามพีฟนะว่า ชุดแต่ง S Sport 1เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ชิ้น จริงๆบอกตรงไม่เคยนับนะแต่รู้ว่ามันเยอะเมื่อกี้ข้างหน้าคือ3แล้วนะเอาไปต่อเลยไหมไปต่อเลยนะอ่ะมา ด้านข้างค่ะลูกค้าด้านข้างเป็น ครอบกระจกมองข้างสีดำ ทำไมวะอันนี้เดี๋ยวก่อนงงอ๋ออันนี้มันเป็นตัวเก่าตัวเก่ามันเป็นสีโครเมียมถูกแล้วแต่กล้องมันหัวล้อก็เลยงงว่า อะไรวะ เป็นสีแล้วนะไม่ต้องนะลูกค้าเป็นสีด้านบนค่ะบนหลังคาเสาอากาศเป็น5ค่ะ แล้วเดี๋ยวมีเสาบีด้วยนะ เสาบีตรงนี้นะคะจะเป็นเคปล่านะคะ เป็น6แล้วก็ด้านข้างอีก2ชิ้นค่ะเห็นไหมต้องนับอีก2ชิ้นนะเป็น7 8นะเพราะว่ามันมีชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะคะ8แล้วเยอะไหมเยอะนะให้เมย์เนาะ
เยอะ เยอะแล้ว
ไปต่อค่ะยังไม่หมดยังไม่หมดไปต่อค่ะด้านบนอันนี้ค่ะเป็นเท่าไหร่ละ9นะคะแก๊ปหลังคา9ถัดมาค่ะ roll bar นะคะเป็นเท่าไหร่10 roll bar นี่ต้องนับ2ไหม หรือว่านับเป็น1อย่างนับ1เหรอเอาเป็น 10ให้1ไม่โกงไม่โกงอย่าโกงนะ
ให้หนึ่ง
<laughs> มาด้านข้างด้านข้างค่ะ เท่าไหร่ละเมย์11 ป่ะ
11
แล้วก็ด้านท้ายค่ะ12ชิ้นนะคะ12ส่วน12ส่วนไม่ใช่12ชิ้นเพราะว่าถ้าจะนับเป็นชิ้นน่ะมันต้องเป็น14ชิ้น มันเกินมันเกินมันเกินนะคะมันไม่ได้14ชิ้นเนี่ยมันต้องเกินกว่านั้นแต่ว่าเรานับแบบไม่โกงโตไปไม่โกงนะคะ หัวเราะอะไรตะกล้อง <laughs> สวยครับน้องอีฟหายดีแล้วเหรอครับดีขึ้นแล้วค่ะพี่ยังไม่หายเลยนะคะแต่ดีขึ้นแล้วนอกจากรถก็มีแค่พี่นี่แหละที่ผมหลง หลงทางด้วยหรือเปล่าเราอะ <laughs> GPS มีไหม คนสวยน่ารักสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ถึงไฮไลท์เราแล้วอยากเห็นหรือยัง เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วอยากพาไปดูแล้วไม่ใช่อะไรนะคือร้อนไม่ใช่อะไร <laughs> ร้อน อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูล้อคอสมิกนะคะเป็นรุ่น limited แล้วกันเนาะถือว่า limited ไหมเมย์
Limited เลยอันเนี้ยมีชุดเดียว
เพราะว่า มีชุดเดียว
ที่ติดมารอบนี้นะคะ
จริงๆพี่อาจจะหาได้เพิ่มนะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วจะไม่ให้คนเดียวพออะไรเงี้ยเหรอ
ไม่มีแล้ว ไม่ให้แล้ว
โอเคโอเคอ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะมานี่เลยนี่ซูมมาใกล้ๆเลยค่ะตากล้อง นี่นะคะล้อแม็กเป็นของคอสมิกนะคะเดี๋ยวให้ดูตัวก้านนิดหนึ่งตัวก้านจะเป็น5ก้านแบบนี้นะคะลูกค้าเป็นสีดำนะคะแล้วก็มีโลโก้แปะไว้ด้วยนะคะนี่ อะไรเนี่ย RTG นะคะ นี่สวยไหมส่วนดุมตรงกลางนะคะ จะเป็นตัว Kevlar นะคะ แล้วก็พร้อมโลโก้ของตัว Cosmic นั่นแหละ แต่ไฮไลท์ของมันจริง ๆ เลยเนี่ย อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ขอบด้านในที่มันเป็นสีดำกับสีแดงเห็นไหม ปกติล้อรุ่นเนี้ย ถ้าเอาจริง ๆ ถามพี่แบบมันจะไปแอบคล้ายกับตัว Rainbow ซึ่งถามว่าเราเรียกว่าตัวนี้คือ Rainbow ไหม ก็คือตอบเลยว่าใช่คือ Rainbow แต่ว่าตัวนี้คือข้างในมันพิเศษก็คือมันจะเป็นสีดำกับแดงเห็นไหมข้างใน เหมือนมันมีความเป็นลูกเล่นเพิ่มขึ้นนะคะ ลูกค้าเห็นไหมเวลาวิ่งมันอาจจะเห็นเป็นสีแดงไหมพี่เบส
ใช่ครับ
มันอาจจะเห็นเป็นสีแดงวิ่งวิ่งอยู่ใช่ไหมเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกนะคะสำหรับใครที่แบบชอบแบบลูกเล่นอะไรอย่างนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า น่าจะมีอยู่ชุดเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบนะคะ ก็ลองทักพี่มาก่อนก็ได้ แต่บอกตรงๆว่าเดี๋ยวพอลงเพจไปไลฟ์ไปแบบเนี้ยเดี๋ยวก็จะมาแบบน้องอีพี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยน ขอบอกไว้ก่อนเลยนะรถใครแต่งแล้ว ก็ต้องใจอ่อนเปลี่ยนให้อยู่ดี ถ้าของมันมีถ้าของมันมีก็จะใจอ่อนเปลี่ยนให้อยู่ดีนะคะ ใจดีอยู่แล้วนะคะ คนสวยขาเป็นอะไรหายแล้วค่ะพี่ดีขึ้นแล้ว ดูรอแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะ อะไรอ่ะ จะบอกเลยได้ปะ บอกเลยได้ไหม
บอกเลย
ว่า
บอกได้เลยใช่ไหมของ Cosmic
ได้
บอกได้เนอะโอเค เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ ฝากลูกค้าติดตามพิมพ์นิดนึง เพราะว่าพิมพ์เนี่ยได้รับเกียรตินะคะ เป็นคนมีเกียรติ <laughs> นะคะ จากทาง Cosmic นะคะ Cosmic ของเฮียอูดนะคะ ก็เดี๋ยวจะส่งแม็กมาให้พีม Review นะคะ เดี๋ยวพีมจะแกะกล่อง ซึ่งมันจะไม่ใช่ rainbow แล้ว มันจะเป็น เดี๋ยวบอกให้ฟังว่ามันจะเป็นประมาณไหน มันจะเป็นแบบ แนวแบบดำๆหน่อย ทั้งแม็กนะคะ แต่ว่ามีความสวยสวยแน่นอน ตามคอนเซปต์เดิมของ rainbow ก็คือแข็งแรงแล้วก็ทนทานแล้วก็สวยงามแน่นอนนะคะ ใครอยากเห็นนะคะ อาจจะเป็นเราหรือเปล่าที่เป็นที่แรกที่ได้เปิดกล่องนะคะ ใบนั้น เพราะว่า
Unbox เจ้าแรก
เขาผลิตมาแล้วก็ส่งมาให้เราเลย
ใช
เราก็เลยได้เปิดกล่องนั้นเป็นใบแรก
่
<laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่ากี่คนแล้วที่เปิดลายนั้น ใช่ไหม ประมาณนี้ มาทำอะไรคะน้องแนน
มา
มาทำอะไร
ตะและแต่แต่
มาแดดนะแต่
เฮ้ย มันออกสื่อไม่ได้เว้ยตอนแรกแต่อะ
เอาเหรอโอเค โอเค
พี่ครับ Triton ตัวใหม่ล่าสุดแต่งเต็มลำเปลี่ยนท่อใส่เครื่องเสียงประมาณกี่วันได้รับรถครับ จริงๆทำเครื่องเสียงพี่ขอเวลาประมาณ4วัน แต่แต่งรถจริงๆขอแค่2วัน นะคะเบ็ดเสร็จก็คือกี่วันวะ6วันอ่ะ6วันนะคะ วันที่7ก็คือส่งมอบรถได้เลยนะคะ ลูกค้าจริงๆ เครื่องเสียงเป็นอะไรเป็นอย่างเดียวที่ไม่สามารถเร่งได้แล้วไม่อยากให้เร่ง เพราะว่างานฝีมือลูกค้างาน custom แล้วพี่ยอดเนี่ยเขาเนี้ยบจริงๆเขาทำงานดีจริงๆ ไม่นั้นยอดขายพีบนะคะ ไม่พุ่งกระฉูดไปถึงดาวอังคารขนาดนี้หรอก เอ้ย
เครื่องเสียงเราขึ้นใหม่สดทุกคันนะครับไม่ใช่เป็นสำเร็จรูปนะ
ใช่ เครื่องเสียงของเราจะขึ้นใหม่สดนะคะ ทุกคัน บางคันก็ขวากินลึกเข้าไปบ้าง <laughs> บางคันก็ซ้ายกินลึกเข้าไปอ๋อไม่ใช่ เท่ากันหมดเท่ากันหมดนะคะ
ฟังเสียงยัง
บอกแล้วว่าไม่อยากเป็นเซลล์หรอกอยากเป็นตลกมากกว่า <laughs> ใครสนับสนุนดีจังสิ อะไรนะน้องแมน
ฟังเสียงเครื่องฟังเสียงเครื่องเสียง
อ้าวคันนี้มีเครื่องเสียงด้วยเหรอเอาฉันลืม
พี่อีฟลืมได้ไงพี่อีฟ
นี่ หนึ่งอย่างน้องแนน ลืมนะเนี่ย
สาวดี
ใช่ต้องไปตามมาด้วยนะคะเอามาค่ะมาค่ะเดี๋ยวให้ดูเครื่องเสียงก่อนแต่ว่าก่อนจะให้ดูเครื่องเสียงเดี๋ยวให้ดูภายในคันนี้สักนิดนึงนะคะใครดูพี่อีฟไลฟ์สดนะคะก็ต้องทนนิดนึงเนอะเพราะว่าเป็นคนที่พูดไปเรื่อยอยู่เหมือนกัน <laughs> นะคะ ข้างในนะคะลูกค้าเดี๋ยวดูสักนิดนึงนะคะเราทำเป็นเบาะหนังให้ลูกค้าพร้อมกับโลโก้ของเบาะหนังนะคะก็คือตัวนี้นี่มาดูเลยค่ะตากล้องนี่อันนี้เป็นชื่อของเจ้าของรถนะคะเผื่อเจ้าของรถดูอยู่ให้รู้ไว้ว่าอันนี้เป็นรถของคุณนะคะ <laughs> นะคะอย่าลืมนะอันนี้คือรถของพี่อดิศักดิ์นะคะนี่ ฝั่งนู้นจะสกรีนชื่อแฟนก็ได้นะไม่ว่ากัน
แยกกันได้
แยกกัน จะได้รู้ว่าอันนี้คือสินสมรสใช่ไหม ภายในค่ะพี่เปลี่ยนจอให้แล้วพร้อมกับหัวเกียร์แล้วก็ไฟสองเท้านะคะด้านล่างก็คือเป็นสีเขียวนะคะเป็นสีเดียวกับ เครื่องเสียงของเรานั่นเองนะคะนี่เอามาค่ะมาต่อเลยค่ะมา เปิดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวพี่อีฟอ่ะน้องแนนเปิดเครื่องเสียงให้พี่หน่อยสิคะ
อีฟคาบลูทูธอ๋อเชื่อมแล้วเดี๋ยวนะ
เชื่อมยังน้องแนน
เชื่อมแล้วค่ะ
เครื่องเสียงของเรานะคะอย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนพี่เบสขอไปที่เครื่องเสียงหน่อยค่ะตัวดอกนะคะเดี๋ยวพี่ให้ดูตรงดอก เริ่มจากตรงไหนดีคะพี่เบสดอกกลางไหมเสียงกลางนะคะเสียงกลางตัวนี้ที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่คือขนาด6นิ้วนะคะลูกค้านี่ทั้งหมดจะได้ทั้งหมด4ตัวนะคะถัดไปค่ะตรงกลางค่ะเป็นเสียงแหลมนะคะตัวนี้จะได้4นิ้วทั้งหมด4ตัวนะคะมาด้านล่างเลยค่ะพี่เบสด้านล่างนะคะตัวนี้จะเป็นดอกใหญ่นิดนึงนะคะเราสามารถใส่ได้ใหญ่ถึงดอก12นะคะแต่ว่าอันนี้พี่อีฟเนี่ยตามสเปคเราใส่แค่ดอก10นะคะเพราะว่าถ้าดอก12เนี่ยลูกค้าจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยนะคะ เพราะว่าแบตเดิมอาจจะกำลังไฟไม่พอนะคะ ประมาณนี้สีเครื่องเสียงเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะเห็นไหมไฟอย่างเช่นไฟคันนี้มันจะเป็นสีเขียวกับสีแดงตัดกันส่วนเครื่องเสียงก็จะเป็นพื้นสีดำกับสีน้ำเงินตัดกันนะคะ
เพื่อให้รับกับเบาะนะครับเห็นไหมคันนี้
ใช่ เหมือนพี่อีฟเนี่ยแหละค่ะที่ตัด ไอแนนนะคะออกไป
ไม่ได้
เอาไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้นะคะอ่ะหยอกหยอกหยอกอ่ะสวัสดีคนดูทั้ง500ท่านค่ะอ่ะน้องแนนขอเสียงหน่อยค่ะ
อ่าไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะทุบนะ
ถูกแล้ว
หลังให้แอนนะ
<laughs> น้องแนนอ่ะถือกล้องไว้เดี๋ยวพี่ดูให้อ่ะ
อ่ะไปค่ะ
โอเคยัง
กดตรงนั้นมันต้องกด
อ่ะ อ่ะน้องแนน
เดี๋ยวรอทีมงานพี่สักนิดนึงนะคะเพราะว่า
น้องแนนไปตามกล้องหน่อย
ต่อไม่เป็นอีกแล้ว นะคะ
สีสวยมากเลยพี่
สีสวยเหรอ
ใช่สีสวยมาก
อ่ะเห็นไหมพี่เบสทำได้เลย
สวยเหมือนเพลงเลย
โฆษณาอีก2 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ดูโฆษณาไปก่อน
ไม่มี
ฟังโฆษณาก่อน
ไม่มีตังค์สมัครพรีเมียมก็งี้แหละพี่
เหรอ
อ่า
ต้องอะไรต้องโดเนทไหม
ใช่ต้อง donate แล้วแหละ
อยากจะให้พี่ๆที่กำลังทำงานเหนื่อยๆนะคะลุกขึ้นมาแล้วเจ้านายคุณพี่ก็ยืนอยู่ข้างหน้า <laughs>
มอบความสุขกับเราไทยรักไทยกับช่วงมงคล พร้อมหรือเปล่าวัยรุ่นพร้อมหรือเปล่า ขอมอบเพลงนี้ให้สำหรับคนโสดและวัยรุ่นด้านหน้าทุกคนนะฮะ คิดถึงนะครับคนเก่งของพี่ เป็นกันนะตัวขึ้นนะ พี่วางเบิร์ดเอาว่านเชอยอมขอตาดำพอตามดันไปเห็นชัดเจอตอนยังว่าไม่น่ารักเธอมาไรกันนะเราจะได้เจอโรคมันช่างวุ่นวายฉันกลัวจะตายเพราะคิดถึงเธอตอนอยากขอกว่านอนลำมือให้เธอกล่อมนอนกอดหมอนเธอ ยอมขอบตาดำพอตามดันไปเห็นชัดเธอตอนอยากขอกว่านอนลำมือเมื่อไรกันนะเราจะได้เจอโรคมันช่างวุ่นวายฉันกลัวจะตายเพราะคิดถึงเธอตอนอยากขอกว่านอนละมือให้เธอกล่อมนอนกอดหมอนเธอ ทุกปักยันเช้าละคือมันก็น่าจะบ่ายสองมันก็น่ามีน้ำเต้ารอตัวรายรอบตอนนี้นะพร้อมที่จะพอมีเธอเราแหวนโควิดบ้านก็มีคิดถึงเชียงรายเป็นช้ำตอนบางทีคิด
เอาพอประมาณพอประมาณ เดี๋ยวเจ้านายเล่าออก <laughs> อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่จริงๆอ่ะคือพี่ว่าอยากให้ดูตัวล้อแม็กเพราะว่าล้อแม็กตัวนี้เนี่ยเป็นตัวไฮไลท์ของเราเอาตัวใหม่นะคะ ที่เป็น rainbow แล้วก็ข้างในมันเป็นสีแดงดำนะคะ ที่อยากให้ดู แต่ว่าบังเอิญคันนี้มันมีเครื่องเสียงมาด้วยนะคะ ก็เลยอยากแวะไปให้ดูสักอีกนิดนึงประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ rainbow นะคะ ก็โทรแจ้งพี่ก่อนนะคะ เพราะว่าของตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้เวลาค่อนข้างหาใช้เวลาสักนิดนึงในการสั่งนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอาจจะสั่งได้หรือสั่งไม่ได้ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง แต่ส่วนเรื่องของเครื่องเสียงใครที่ถูกใจเครื่องเสียงก็สามารถโทรหาพีบได้นะคะ แล้วก็โทรปรึกษาก็ได้เผื่ออยากจะได้ดอก 12 หรือว่า ติดเงื่อนไขอะไรอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะได้แต่ว่า มัน ไป
สงสัยมันอะไรยังไง
มันสงสัยอะไรอยู่ มันยังอะไรไม่ถูกยังไงก็โทรหาพีบได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพีบจะต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วอ่ะคือร้อนมาก งงอยู่เหมือนกันทำไมวันนี้ร้อนมาก แต่ว่าที่สำคัญเลยคือฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าว่างๆก็จะพยายามมาไลฟ์ให้นะคะ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ ไป